สูตรของครูอ่ะมันน่าจะเป็นหนึ่งเดียวบนโลกใบนี้แหละความน่าจะเป็นในอนาคตได้ค่ะแล้วก็ไม่มีวันล้าสมัยด้วยถามว่าไม่ล้าสมัยเพราะอะไร เพราะว่าของสูตรครูปรับได้ทุกวันตลอดเวลาเข้าใจที่ครูพูดไหม ไม่มีทางล้าสมัยต้อง คิดตาม ของค่าที่ปิด ปิดตลาดทองคำในทุกๆวันนะถ้าจะหาเงินจากทองคำเนาะแต่จริงๆแล้วครูก็ไม่ได้สอน ในเมื่อเรามีวิชาคาดการณ์ความน่าจะเป็นของ สิบถึงยี่สิบห้า วันเล่นรอบในการทำเงินตรงนี้เนาะเราครูก็สอนเรื่องของการบริหารเงินเก้ากองแล้ว สมมุติว่าเราเสียเงินไปหนึ่งกองเรายังเหลือเงินอีกแปดกองมาแก้ที่ที่วันนี้ มันตกลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยเนาะ ที่ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เรายังมีแปดกองที่จะแก้ เงินแปดกองแก้เงินกองเดียวยังไงก็กำไร master key ที่สำคัญของที่ครูสอนในวันนี้คือวิชาบริหารเงินเก้ากองนะคะ ไม่มีใครอ่ะคิดเรื่องวางแผนบริหารเงินเก้ากองคิดจะซื้อก็ซื้อคิดจะขายก็ขายอ่ะไม่ทำการบ้านกันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้มันคือความละเอียดของวิชานะ